ดีล super hijack ที่สุดในตลาดเวลานี้ คงต้องยกให้ดีลของราฟินญ่ากับเชลซีเลยละครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีทั้งอาร์เซนอล สเปอร์ รวมถึงบาร์เซโลนาต่างก็เคยรุมจีบทางราฟินญ่ากันมาแล้วทั้งนั้น แต่สุดท้ายราฟินญ่ากำลังจะลงเอยกับเชลซีซะแล้วล่ะครับ สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของราฟินญ่าดีลแรกของเชลซีในยุคของท็อดด์ โบลี่ ถือเป็นดีล super hijack เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับดีลของราฟินญ่ากับเชลซี โดยก่อนหน้านี้มีทั้งบาร์เซโลนา อาร์เซนอล แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ต่างก็เป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีม ส่วนทางเชลซีเองก็เคยมีข่าวกับราฟินญ่าเมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในตอนนั้นครับเชลซีได้คุยกับเดโก้เอเย่นของราฟินญ่าแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้น หลังจากที่โรมันอับราโมวิชโดนคว่ำบาตรทุกอย่างก็จบลงไป จนมาถึงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ราฟินญ่าก็ตกเป็นข่าวรายวัน ว่าเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะของอาร์เซนอล แต่แล้วล่าสุดก็กลายเป็นเชลซีที่ไปปาดหน้าอาร์เซนอลแล้วคว้าตัวราฟินญ่ามา โดยเชลซีและลีดครับได้บรรลุข้อตกลงอย่างสมบูรณ์กับราฟินญ่าแล้ว ซึ่งค่าตัวจะตกอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์รวม add-on และต้องจ่ายค่าตัวทันทีสำหรับดีลของราฟินญ่าครับกลายเป็นท็อดด์ โบลี่เจ้าของสโมสร เป็นคนจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง และดีลนี้จะไม่ส่งผลต่อดีลของราฮีมสเตอร์ลิงด้วย เพราะโทมัสทูเคิลต้องการนักเตะทั้งสองคน โดยในรายของสเตอร์ลิงก็กำลังจะปิดดีลได้ในไม่ช้านี้ ราฟินญ่านะครับย้ายมาอยู่กับลีดเมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด และด้วยฟอร์มที่สุดยอดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่ทำให้ลีดรอดตกชั้นแบบใจหายใจคว่ำสำหรับราฟินญ่านะครับปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเกิดที่บราซิล ราฟินญ่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของผมมาโดยตลอด เท่าที่ผมจำความได้เมื่อผมเริ่มดูบอล ผมก็รู้จักกับพรีเมียร์ลีกแล้ว การเล่นกับสโมสรในอังกฤษคือเป้าหมายแรกของผม และผมก็ได้เซ็นสัญญากับลีด คุณคงจินตนาการออกใช่ไหมล่ะครับว่า ผมมีความสุขแค่ไหนที่ได้ใส่ชุดแข่งในพรีเมียร์ลีก ราฟินญ่านะครับเกิดในครอบครัวนักดนตรี คุณพ่อของเขามีอาชีพเป็นนักดนตรีกลางคืน ส่วนทางบ้านก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ราฟินญ่ามีความฝันเหมือนกับเด็กบราซิลคนอื่นๆ นั่นก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาเริ่มเตะบอลจากการนำเอากระดาษมามัดรวมกันเป็นลูกฟุตบอล โดยเริ่มจากการเตะเล่นในห้อง จากนั้นก็ไปเตะกับเพื่อนๆแถวบ้าน และราฟินญ่าก็มักจะโชว์สเต็ปการหลอกแบบโรนัลดินโญ่ เพราะนี่คือไอดอลของเขา หลังจากนั้นครับ ราฟินญ่าก็ขยับไปเล่นฟุตซอล ซึ่งเขาก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก เขามี skill การเล่นที่แพรวๆ มีเท้าซ้ายที่สุดคล่อง ราวกับมีเชือกผูกติดไว้กับลูกบอล จากนั้นครับ ราฟินญ่าก็เริ่มมีชื่อเสียง และก็เปลี่ยนไปเล่นฟุตบอล สิบเอ็ด คนกับสโมสร อาร์ วาย และที่นั่นก็ทำให้เขาได้พบกับเดโก้ ตำนานแข้งชาวบราซิล ที่ไปเลือกเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกส เดโก้รับหน้าที่เป็นเอเย่นให้กับราฟินญ่า และเดโก้ก็พาเขาออกสู่โลกกว้าง ราฟินญ่านะครับได้ย้ายไปเล่นให้กับวิกตอเรียกิลมาไรส์ในโปรตุเกสด้วยค่าตัว หกแสน ยูโร และด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น นั่นเลยทำให้เขาได้ย้ายไปเล่นกับทีมดังในลีกโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว หกจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งราฟินญ่าก็โชว์ผลงานได้สุดยอดเหมือนเคย จากนั้นครับแรนทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสก็มาดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร การย้ายไปอยู่กับแรนทำให้ราฟินญ่าได้เจอกับโลกกว้างมากขึ้น เพราะสไตล์ของฟุตบอลต่างกันชัดเจนกับลีกที่เป็นผ่านมา ราฟินญ่าย้ายมาเล่นแค่ปีเดียว เขาก็กลายเป็นที่รักของแฟนบอลด้วยทักษะอันน่าตื่นตาตื่นใจของเขา แต่ทว่าหลังจากนั้นเดโก้ก็ได้รับการติดต่อจากลีดยูไนเต็ด และราฟินญ่าก็รีบตอบตกลงทันที เพราะตัวเขาเองมีความฝันที่อยากจะเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว และนั่นก็ถือเป็นก้าวสำคัญมากๆ กับชีวิตนักฟุตบอลของราฟินญ่า ถึงแม้ว่าลีดนะครับอาจจะไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์หรือลุ้นโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรป แต่การย้ายมาอยู่กับลีดทำให้เขาได้กลายเป็นเป้าสายตาของแฟนบอลทั่วโลก และราฟินญ่าก็มาสร้างความอัศจรรย์ให้กับลีด และก็ช่วยลีดรอดตกชั้นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาได้อย่างสุดยอด ราฟินญ่าลงเล่นให้กับลีดไปทั้งหมด หกสิบหก นัด ทำไป สิบเจ็ด ประตู และทำอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ ในตอนนี้ครับ ราฟินญ่ากำลังจะย้ายออกจากลีดไปอยู่กับเชลซี ด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน จากนี้ครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่า ราฟินญ่าจะโชว์ผลงานได้สุดยอดขนาดไหนกับเชลซี และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับดีลนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของราฟินญ่าดีลแรกของเชลซีในยุคของท็อดด์ โบลี่ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ